ที่ศาลได้อนุญาตนะคะให้ทำการปล่อยตัวชั่วคราวค่ะ ตอนนี้เรารู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็ ก็รู้สึกดีครับที่ได้ออกมาครับ เพราะว่าการที่อยู่ข้างในมันก็ไม่มีใครที่ควรจะเข้าไปอยู่ข้างในตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับ
แล้วศาลได้ตั้งข้อเงื่อนไขไว้อะค่ะต่างๆเงื่อนไขทั้งหมดเนี่ยประมาณห้าข้อ
ครับผม
ให้เราต้องทำตามเนี่ยค่ะ
ครับผม
เราจะทำตามเงื่อนไขที่ศาลได้ตั้งไว้ได้ไหมคะ
ก็เดี๋ยวรอดูรอดูนะครับ รอดูรอดูดีกว่านะครับผม มีคำถามอะไรไหมครับ
อาหารมื้อแรกที่อยากกิน
อาหารมื้อแรกก็อยากกินลาบกินก้อยกิน ครับอยากกินอาหารอีสานครับผม
ตอนอยู่ในนั้นคิดถึงอะไรมากที่สุดครับ
ตอนอยู่ในนั้นก็คิดถึง คิดถึงอิสรภาพคิดถึงทุกคนคิดถึงบรรยากาศการเคลื่อนไหวคิดถึงเพื่อนๆคิดถึงพ่อแม่คิดถึงครอบครัวครับคิดถึงหลายอย่างมากเลยครับ
คิดถึงยายหรือเปล่า
โอ้ยคิดฮอดอยู่แล้ว
ได้ได้ติดตามข่าวสารอะไรไหมอยู่ในนั้นเพราะว่าทางข้างนอกมันมีโควิดมันก็ไม่ได้เห็นสุขภาพไม่ได้ถาม
เออก็ได้ตามข่าวบ้างครับในที่ทนายไปหาทนายเล่าให้ฟังอย่างนี้ครับก็ได้อัปเดตบ้างตามที่ทนายมาเยี่ยมครับผม สถานการณ์ต่างๆการเคลื่อนไหวต่างๆที่ เราต้องขอบคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องหรือแม้แต่เราออกศาลเองเราก็จะเห็นพี่น้องที่มายืนอยู่ข้างหน้ายืนหยุดขังอยู่ที่จังหวัดต่างๆยืนตลอดไม่ว่าจะฝนตกแดดออกยืนสองคนสามคนสิบคนเป็นร้อยคน เป็นกำลังใจที่ดีมากสำหรับพวกเราครับแล้วก็เวลาเพื่อนๆนั่งรถผ่านไปผ่านมานะครับ เอ่อก็จะมาเล่าให้พวกเราฟังเสมอว่ามีพี่น้องมาให้กำลังใจก็เป็นอีกผลหนึ่งที่ทำให้เรามีกำลังใจในการต่อสู้ครับผม
อ่าเพื่อนๆที่อยู่ข้างในตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับที่เหลืออยู่ตอนนี้มีกี่คนอ่ะ
เพื่อนๆที่อยู่ในนี้ก็จะมี อยู่ในแดนสี่มีสี่คนครับมีไม้มีกวินมีอานนท์มีอาทิตย์ แล้วก็มีมีแจ็คด้วยครับแจ็คโคบี้นะครับที่โดน เอ่อแล้วก็แดนหกอีกสองคนครับที่เรารู้จักแล้วก็เห็นเห็นผ่านๆมานะครับ
เหรอแล้วสภาพของเขาเป็นยังไงบ้างอ่ะ
ก็ สภาพก็แข็งแรงดีครับตอนนี้อานนท์ก็ออกกำลังกายครับ มีการเอ่อใช้ใช้ปรับตัวในการใช้ชีวิตครับออกกำลังกายหาอะไรทำในแต่ละวันให้มันไม่น่าเบื่อครับ
อ่ะ
อ่านหนังสืออะไรอย่างนี้ด้วยครับ
ส สภาพจิตใจเป็นยังไงบ้างเพื่อนที่เหลือข้างใน
สภาพจิตใจทุกคนก็ยังเข้มแข็งดีครับแล้วก็พร้อมที่จะต่อสู้อยู่ตลอดเวลาครับจนกว่าที่จะได้ชัยชนะครับ
ทางเพื่อนๆได้มีคำอ่าคำข้อความอะไรที่ฝากเราส่งออกมาข้างนอกอีกไหมฮะ
ก็เพื่อนก็ฝากมาให้บอกความคิดถึงทุกคนนะครับฝากขอบคุณพี่น้องที่ให้เคลื่อนไหวที่เชียงใหม่ที่อุบลที่ต่างๆที่มีการเคลื่อนไหวพวกเรารับรู้อยู่ตลอดแล้วก็ขอบคุณขอบคุณเสมอมาครับ
การอยู่ในเรือนจำถึงหกเดือนนะครับ เป็นยังไงบ้างครับครั้งนี้
ก็ การอยู่เรือนจำในรอบนี้ก็น่าเบื่อเหมือนเดิมครับคุกก็ยังเป็นคุกเหมือนเดิมแล้วก็ สิ่งที่เอ่อเราโดนมาในรอบนี้มันก็ มันนานนะครับมันก็นานกว่าทุกรอบที่เราเจอมาครับก็ มันยิ่งทวีความน่าเบื่อขึ้นนะครับก็แต่สภาพจิตใจทุกคนก็เข้มแข็งครับนอกจากเห็นทุกคนออกมาเคลื่อนไหวออกมาตามที่ต่างๆหรือแม้แต่หน้าเรือนจำนี้ก็มีเรื่อยๆครับ ก็สภาพจิตใจทุกคนยังเข้มแข็งดีครับยังต่อสู้ก็ได้พูดคุยกันมากขึ้นได้เรียนรู้กันมากขึ้นแล้วก็ได้ดู พ่อพ่อแม่แม่พี่น้องเคลื่อนไหวก็รู้สึก กระปี้กระเป๋าหัวใจครับตอนนี้
ตอนนี้เสถียรภาพรัฐบาลนะครับ ถูกสั่นคลอนจากพรรคร่วมรัฐบาลด้วยกันแล้วก็หลาย ๆ อย่างได้ติดตามข่าวไหมครับ แล้วพ่อรู้สึกยังไงกับเรื่องนี้บ้าง
ก็รัฐบาลผมคิดว่ารัฐบาลนี้ไม่ควรได้อยู่ตั้งแต่แรกอยู่แล้วครับ แล้วก็ความที่รัฐบาลนี้เป็นรัฐบาลสืบทอดอำนาจนะครับ ผมคิดว่า ประชาชนในปี หกสาม ที่ออกมาเนี่ยก็ พิสูจน์แล้วว่าไม่ต้องการรัฐบาลนี้การออกมาตั้งแต่ต้นปี หกสาม ไม่แต่วิ่งไล่ลุงกิจกรรมต่างๆที่ออกมาขับไล่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็เห็นถึงความเบื่อหน่ายแล้วก็การที่บริหาร รัฐบาลบริหารเศรษฐกิจที่มันย่ำแย่นะครับผมคิดว่า มันก็ต้องรอการเมืองของภาคพี่น้องประชาชนเนี่ยแหละครับที่จะออกมาเคลื่อนไหวเพื่อที่กดดันรัฐบาลนี้ต่อไปตอนนี้เสถียรภาพในรัฐบาลก็ไม่มีความมั่นคงแต่พี่น้องจะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่จะทำให้การเมืองมีการเปลี่ยนแปลงครับต้องรอพี่น้องประชาชนออกมาเคลื่อนไหวร่วมกันด้วยการเมืองในสภาก็ต้องร่วมกันสู้ด้วยนะครับถึงจะเกิดการเปลี่ยนแปลงครับก็อยากให้ออกมาสู้ร่วมกันในสภาวะที่รัฐบาลมันเป็นอย่างนี้บริหารเราก็รู้ว่าราคาหมูเป็นยังไง ราคาอะไรต่างๆคุณภาพชีวิตในแปดปีรัฐบาลนี้เป็นยังไงนะครับ
ความเคลื่อน